Oh my god มานะคะ ของเยอะมาก ดู เพียบเลย ดูค่ะ ทุเรียนกวน เราจะไปชิม
จะคิดอย่างไร เมื่อไม่รู้ปวดร้าว
ดูนะคะ เสื้อผ้าก็มีขาย
บนหาดทราย ฉันที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหาย
ดูนะคะ นี่คือสิ่งที่เราได้ ผักเพิ่นงามงาม บ่ได้พอมีโปร how you see that I take.
היא רוצה, עדיין היא רוצה להצטלם איתך.
ผักขี้เหล็กนะคะ หายาก มาสิพอแล้ว ดูสิยังงามเลย อ๋อ เขาโละแล้วบ่ป๊อดลูกใหญ่มาก
You know this matok?
Oh my god, really big. ดูนะ คะ
This very good
โอ้ย
Taim.
มีแต่ของฝากเต็มเลย ดูน้องเขาเรียกไปเอานะ คะ
My mom buy this from.
ของกินทุกคนดูน้องเขาเอาให้นะคะ เขาเรียกไปเอานะคะ ดู นี่ กินยังไงหมด ว้าย เบิ่งเพิ่นใจดีครับพี่น้องเลย ว้า อันนี้บักสมนะคะ อันนี้หน่อไม้ฝรั่งป่า เพิ่นให้หลายคัก เกรงใจเพิ่นคัก มีที่ใดเอิ้นไปเอา น้องเอ้ย นี่แหละน้ำใจคนไทยในต่างแดน เลิศ ดูนะคะ อันนี้ให้ผักกาดห่อมา กำลังห่ออยู่ น้องคนใจดีครับ งามงาม